สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องสงสัยเหมือนกันแน่ ๆสำหรับชื่อของสาวอายจิงจิง ไทดอลมิวสิค ชื่อนี้ได้มายังไง แล้วมีความหมายว่าอะไรไปฟังกันค่ะ
ชื่ออายจิงจิงมาจากชื่อจีนสามพยางค์ค่ะ ตามความฝันของคุณแม่ค่ะ คุณแม่ฝันว่าได้เด็กที่มาพร้อมกับแสงสีทองจากท้องฟ้า ซึ่งความหมายเนี่ยตรงกับคำว่าจริง ๆ ในภาษาจีนค่ะ
ค่ะ
ส่วนอายเนี่ยในความหมายของแม่ก็คือดวงตาดวงใจของคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าของคุณพ่อเนี่ยก็คือตอนนั้นการ์ตูนดังค่ะป๊อปอายโอลีฟคุณพ่อชอบป๊อปอายแต่แม่ก็อายจิงจิงนี่แหละเพราะว่าลูกสาวเป็นนักร้องด้วย
ค่ะ
ก็เลยตั้งว่าอายจิงจิงค่ะ
อ่า
ใช่
มีคนสงสัยไหมเยอะไหมชื่อ
สงสัยเยอะค่ะ แต่ก็อยากให้จำไว้เลยว่าอายจิงจิงเนี่ยก็คือแสงสีทองที่มากับเด็กที่มีแสงสีทองที่มาพร้อมกับท้องฟ้า
อืม
แต่อายจิงจิงคนนี้สักวันหนึ่งก็อยากเป็นแสงสีทองที่อยู่ในใจแฟนๆทุกคนเหมือนกันนะคะ
อ่า
ฝากไว้ด้วยนะคะกับเพลงรักกี่โมงจากอายจิงจิงค่ะ สามารถรับชมและรับฟังได้แล้วทาง YouTube Grammy Gold Official นะคะ ที่สำคัญติดตามทุกความเคลื่อนไหวของอายจิงจิงและศิลปินทุกคนจาก ไทดอลมิวสิค ได้ทางทุกแพลตฟอร์ม Facebook YouTube Fanpage หรือ Instagram นะคะ ไทดอลมิวสิค ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมติดตามน้องอายด้วยนะคะ ทาง Facebook IG Fanpage ทุกช่องทางเลยก็คืออายจิงจิง ไทดอลมิวสิค ภาษาไทยอายจิงจิงไม่มีรอเรือนะคะ TikTok อายจิงจิง GMM ค่ะ สามารถไปเจอกันได้ทุกวันแล้วก็ทุกความเคลื่อนไหวเลยค่ะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย